เราจะมีความสุขกับที่นี่ไหมนะ ขอให้มีความสุขด้วยเถอะ
ไหว้พระไหว้ปูไหนมานี่ ไหนผมเผาเอาไปเก็บให้ดี
น่าจะ ปลูกต้นไม้นะแล้วก็ตรงนั้นก็น่าจะเออดูปูหญ้าอะไรเงี้ย เออ
โอ้อ้าวขอโทษครับอ๋อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอยู่มอะไร
อยู่ม สี่ ครับ
ขอให้ตั้งใจเรียนนะ
ครับ
โรงเรียนสมุทรปราการ มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน เน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีอย่างมีความสุข ภายใต้ความเป็นเลิศทางวิชาการควบไปกับการยึดมั่นในคุณธรรมโดยสร้างให้ผู้เรียนมีคุณภาพผ่านหลักสูตรของสถานศึกษาและกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายเต็มศักยภาพของผู้เรียนยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับแนวการขับเคลื่อนของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตามนโยบายเรียนดีมีความสุขผ่านความร่วมมือของทุกฝ่ายทั้งโรงเรียนผู้บริหารครูนักเรียนและผู้ปกครอง
น้องเป็นอะไรวะเนี่ยหน้าซีดเชียว
ครับพี่
ได้กินข้าวอะไรมายัง
ยังเลยครับพี่ผมเด็กใหม่ผมยังไม่รู้อะไรเลยครับ
อืมยังไม่รู้อะไรเลยเหรองั้นเดี๋ยวพี่พาไปแนะนำไป ตามพี่มา เนี่ยรู้หรือเปล่าว่าโรงเรียนเราเนี่ยทำเลดีมากเลยนะข้างหน้าเนี่ยก็เป็นรถไฟฟ้า
จริงเหรอครับ
บี ที เอส ส่วนทางนู้นเนี่ยก็เป็นห้างโรบินสันส่วนข้างๆโรงเรียนเราเนี่ยก็เป็นห้างบิ๊กซีทำเลดีใช่ไหมล่ะ
โอ้ ดีมากเลยครับ
เนี่ยน้องรู้หรือเปล่าว่าโรงเรียนเราเนี่ยเขาเพิ่งปรับปรุงทางเดินใหม่เพื่อตอนฝนตกเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเปียกกันแดดก็ไม่ร้อนแถมยังปลอดภัยด้วยนะ
จริงพี่เดินสบายปลอดภัยแถมยังไม่ร้อนอีกอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ ที่โรงเรียนเนี่ยเขามีที่เล่นกีฬาเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้าใหญ่หรือโดมเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยมีแต่คนเล่นกีฬากันเลยไม่ว่าจะเป็นบาสวอลเลย์บอลหรือฟุตซอลฟุตซอลโรงเรียนเราเนี่ยได้แชมป์ระดับสปทเลยนะรู้ไหมเนี่ย
ครับพี่ อืม โหงั้นเย็นนี้ผมต้องมาลองเล่นบ้างแล้วแหละ
มาได้เดี๋ยวพี่มาเล่นด้วย ครับ ขอบคุณครับ น้องเนี่ยโชคดีอีกเรื่องหนึ่งนะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยโรงเรียนได้ถามความเห็นพวกพี่ว่าร้านอาหารไหนเนี่ยสะอาดอร่อย ปีนี้ก็เลยมีแต่ร้านที่ถูกใจนักเรียนทั้งนั้นเลย
อืมอร่อยจริงด้วยนะครับพี่
ใช่ไหมล่ะร้านนี้เด็ด
พี่ครับ แล้วนอกจากที่พี่เล่ามาเนี่ยโรงเรียนของเรามีอะไรน่าสนใจอีกไหมครับ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ไป เดี๋ยวพี่พาไปดู ห้องน้ำ แอล จี บี ที คิว พลัส
โห มีด้วยเหรอเนี่ย
ห้องรถไฟ ปูนปูน รู้ป่ะปีนฟรีด้วยนะ
ปิ้นฟรี
เนี่ยวงโยเนี่ยโรงโยโรงเรียนเราเนี่ยดีกรีแชมป์รางวัลพระราชทานเลยนะ
เท่อะ
อ้าวน้องยังไม่เข้าห้องเรียนหรอเดี๋ยวก็เข้าสายหรอก
คือผมไม่รู้ว่าเขาเรียนอะไรกันบ้างครับพี่ พี่ช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับ
อืมได้เดี๋ยวพี่พาไปแนะนำไป และห้องนี้คือห้อง gifted
ห้องเรียนนี้เราจะเรียกกันว่าห้อง Gifted เขาจะเรียนกันแบบเน้นการทำโครงงานเป็นหลัก แล้วยังมีการพาไปทำแลบกับมหาวิทยาลัยชื่อดัง ทั้ง มศว พระจอมเกล้า เพื่อสร้างประสบการณ์จริงนอกห้องเรียน
และนี่คือห้อง Mini English Program
ห้อง Mini English Program จะเน้นการเรียนเป็นภาษาอังกฤษใน ห้า วิชาหลักกับเจ้าของภาษา และอาจารย์จากโรงเรียนนายเรือ นอกจากนี้ยังมีการพาไปต่างประเทศเพื่อฝึกใช้ภาษาในสถานการณ์จริงอีกด้วย ห้องเรียนวิทย์พลังสิบ ห้องนี้สนุกมาก เพราะเราจะได้ลงมือทำจริง ทดลองจริง ซึ่งเราจะเป็นคนศึกษาเองทั้งหมด และมีคุณครูทำหน้าที่เป็นโค้ชคอยแนะนำพวกเรา ห้องวิทย์คณิต ห้องนี้เน้นการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์เป็นหลัก โดยห้องเรียนนี้จะต้องจัดนิทรรศการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งรุ่นพี่ของเราน่ะได้รับรางวัลชนะเลิศโครงงานระดับประเทศอีกด้วยนะ
แผนการเรียนนี้คือแผนการเรียนศิลป์คำนวณ แผนการเรียนนี้เหมาะกับสำหรับคนที่ชอบทั้งคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษครับ
ห้องศิลป์ไทยสังคม หากน้องอยากเป็นตำรวจ หากน้องอยากเข้านิเทศ โรงเรียนเรามีศิลป์ไทยสังคม
เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีละครเวทีประวัติศาสตร์เดี๋ยวพี่จะพาไปดูแต่ต้องเงียบๆนะเพราะมันเริ่มแล้วมา
ครับ
เนี่ยแผนการเรียนเนี้ยเขาจะให้เราอ่ะได้ทำละครเวทีเพื่อให้เราได้แสดงศักยภาพในการทำขึ้นมาทำเองเลยนะ
โหเป็นหนึ่งในแผนการเรียนที่น่าสนใจมากเลยครับพี่
ใช่ไหมล่ะว้าว
ห้องศิลป์ภาษาอังกฤษ ห้องเรียนนี้จะเหมาะกับนักเรียนที่ชอบภาษาอังกฤษ เพราะมีกิจกรรมสร้างความสุขให้กับพวกเรามากมาย เช่น กิจกรรมวันคริสต์มาส วันฮาโลวีน เราสามารถใส่ชุดตามเทศกาลนั้นๆได้เลยนะ
你好，北烂中学。
สำหรับใครที่ชอบภาษาจีน โรงเรียนมีแผนการเรียนภาษาจีนไว้รองรับ มีคุณครูเจ้าของภาษาส่งตรงมาจากประเทศจีน และนักเรียนแผนการเรียนนี้ได้แสดงความสามารถผ่านกิจกรรมตรุษจีน ห้องศิลป์ภาษาญี่ปุ่น ห้องนี้คือแผนการเรียนญี่ปุ่น ใครที่ชอบดูอนิเมะ อ่านการ์ตูนมังงะ อยากเรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่น ห้องเรียนนี้ตอบโจทย์ ห้องเรียนนี้ตอบโจทย์
โหนี่เขาทำอะไรกันนะพี่กลิ่นหอมจังเลย
และนี่คือแผนการเรียนธุรกิจคอมแผนการเรียนที่จะทำให้เราคิดจริงทำจริงขายจริงสร้างรายได้ได้จริงและยังออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตครับ
โหดีทุกแผนการเรียนเลยนะครับพี่
ไม่ได้ดีแค่แผนการเรียนยังมีกิจกรรมชุมนุมที่สอดคล้องความต้องการของนักเรียนไม่ว่าจะเป็น เอส พี Dancing นาฏศิลป์ ดนตรีไทย ดนตรีสากล และก็ทัศนศิลป์ด้วย
โหถึงว่านักเรียนที่นี่ดูมีความสุขทุกคนเลยนะครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากพวกพี่นี่แหละ เห็นปลอกแขนนี้ไหมเพราะพวกพี่คือต้นแบบสภานักเรียนแนวหน้าระดับประเทศในการส่งเสริมประชาธิปไตยและกิจกรรมสภานักเรียน
โหสภานักเรียนเลยเหรอพี่
สภานักเรียนเลยเดี๋ยวพี่พาไปดูไป สภานักเรียนได้ทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับทั้ง เก้าสิบเอ็ด โรงเรียนทั่วประเทศ และยังได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากจังหวัดสมุทรปราการ ให้ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจิตอาสากับทั้งโรงเรียน โรงพยาบาล วัด และก็ชุมชนครับ
โห สุดยอดอะ
ความเจ๋งเนี้ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียน ผู้บริหาร คณะครู ให้พี่ได้สร้างความสุขผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเทิดศรีพระคุณครู เยี่ยม กิจกรรมประดู่บาน
ว้าว
และงานลองดี ลองดู
กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีที่สถานศึกษาแห่งนี้ได้สร้างคุณูปการด้านการศึกษา ผลิดอกออกช่อประดู่จากรุ่นสู่รุ่นจวบจนทุกวันนี้ เรายังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นสถานศึกษาชั้นนำเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คุณธรรม จริยธรรม และเป็นต้นกล้าแห่งความดีของสังคม โรงเรียนสมุทรปราการมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ อาทิ รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย และรางวัลสถานศึกษาต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนสีเขียว
โรงเรียนสมุทรปราการ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ควบคู่การทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์เพื่อส่วนรวม ยกระดับคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ รับผิดชอบต่อสังคมโลก ควบคู่ไปกับคุณธรรมนำชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนสมุทรปราการ ได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพตามความสนใจ สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่า โรงเรียนดีมีความสุข เรียนดี มีความสุข
ที่ทางนั้นจะมืด อย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา